โอเคทุกคนในวันนี้ผมจะมาเล่น ศูนย์เจ็ด Milestone หนึ่งถึง Milestone สี่นะครับทุกคนไม่อยากให้เสียเวลาอะไรเราไปดูกันเลย แล้วทำไมมันมีผม แล้วทำไมมันมีผมเป็น survivalist คนเดียววะทำไมทั้งเซิร์ฟมันเป็น Sentinel หมดเลย แต่ก็ช่างไปเถอะ เพราะว่าผมจะทำตู้อย่างเดียวอ่ะ ก็คือเราเล่น ศูนย์เจ็ด เนาะ ศูนย์เจ็ด ไม่มีอะไรให้ทำนอกจากทำตู้ อืมยานกูฉันทำไม ว้ายโดลี โอ้ยเว้ยเว้ย มีคนมาเหมือนมีคนมาทำตู้กับผม หรือเปล่า ตู้ปลอมหรือเปล่าไม่ เหมือนมันจะเป็นตู้ปลอมนะเนี่ย นั่นไงตู้ปลอม หรือเปล่า ตู้ปลอมหรือเปล่า โอ้ยผมกลัวเกินอ่ะ โอ้ยเฮ้ย ทำอะไรจะทำอะไร จะทำอะไรผมได้ โดนผีหลอกผีหลอกดีโดผีหลอก ผีหลอกศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ช่วยด้วยผีหลอกศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ผีหลอกผีหลอก ผีหลอก ก็แบบน้องไม่มีอะไรทำเราก็ไปทำตู้เล่นๆแบบช่วยลดเวลาไงเพราะเราเป็นศูนย์เจ็ดเราไม่มีตู้เราไม่มีอะไรทำแบบช่วยคนก็ไม่ได้ เราก็ทำตู้ช่วยลดเวลาสิเออเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ โอ้ย อย่าเพิ่งตายนะเกสอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายในช่วงถ่วงเวลาก่อน ไป ตายทำไมจะทำตู้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไล่ หรือเปล่าวะ เมื่อกี้ผมเห็นโนริปาโนว่ามันก็น่าจะปาโดนเชนเนาะมันคงไม่มีคนบ้าที่ไหนปามั่วหรอก หรือเปล่าวะ เฮ้ยเวลาเหลือสิบสี่วิแล้ว ไปไม่ได้เวลาน้อยเกินไป ไม่ควร อาดี เฮ้ย เว้ย นี่มันไม่ธรรมดาแล้วน้อง เฮ้ยไม่ได้นะมันจะมีเกฝั่งซ้ายมันจะมีแต่เกไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ นะตู้ของฉันมันเป็นต้องได้ปั่น เดี๋ยวทำพ่อเลยลูกลูกอย่าเพิ่งเป็นบ้าเดี๋ยวพ่อให้กินยาบ้าก่อนยาแก้บ้า เว้ย ผมโดนลูกน้องตี มันไล่ผมแล้วแน่เลย ไม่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 มันควรจัดเก็บฉันควรเก็บเพราะฉันเป็น survivalist อืมเพลงเพราะมากเลยมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ ถ้ามันเจ็ดตู้แล้วนี่หว่าผมไม่มีอะไรทำผมก็ไปเดินเล่นเอาแล้วกัน เราไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันคือหน้าที่ของ Sentinel มันมีอะไร มันแปลว่าอะไรวะ อืม เดี๋ยวผมต้องซูมขึ้นไป ครูคิดทีมครูคิด ครูคิดทีมครูคิด เพราะผมไม่ควรอยู่แถวนี้ต่อนะ ผมคิดว่าผมควรจะหนีให้เร็วได้ที่สุด ไม่มีอะไรจะพูดนะสิ <laughs> ใช้อะไรไม่รู้นะครับ คุณรู้ไหม เราควรปรับความจริงแล้วถ้าเราเล่นศูนย์เจ็ดเก่งๆเนี่ยเราควรปรับเป็น cursor นะ คุณดูคุณดูคุณดูร่างปลอมมันจะได้เดือดเนียนนี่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 ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่นี่นี่ ผมบอกไว้ก่อนนะการทำในมือถือเป็นไอเดียที่แย่มาก ถ้าเราเล่นในคอมอ่ะมันอาจจะดีเว้ยแต่ถ้าทำในมือถือมันทำยากนะเว้ยคุณต้องมีจุดตรงเนี้ย ไอจุดหน้าจอนี่แหละ ไอที่ตองกดชิดล็อกแล้วมันจะมาตรงกลางเนี่ย เขาให้ผมแล้วอ่ะผมผิดไหมผมไม่ผิดหรอก เพราะว่าเขาวางให้ผมเองผมไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมไม่ผิด เขาวางให้ผม ไม่ใช่อย่างนี้สิ ไม่น่าใช่อย่างนี้นะคือเสื้อที่ผมคิดในหัวเนี่ย ก่อนจบเกมทุกคน ศูนย์เจ็ดทุกคนเขาจะทำแบบนี้ก่อนจบเกม แล้วมันก็จะขึ้นว่าโอ้ no อะไรไม่รู้ ว้าวเราเมเราเมศูนย์เจ็ดมาสโตนสี่เจอกับ เจอกับเชเดสกี้มาสโตนสี่ ใครจะมีเทคนิคที่ดีกว่ากัน มันปั่นตู้ไวจังวะ เป็นเกสนี่หว่าเป็นเกสจะมาทำตู้อะไร คุณเป็นเกสคุณไม่ควรทำตู้ เดี๋ยวผมจะแย่ง มันได้ ที่ตอนนี้ฆาตกรมันไม่ทำอะไรเลยเหรอวะ ไมสโตนสี่ให้เสียเปล่ายังไง ดูได้ที่นี่ดูได้ที่นี่ ผมน่าจะเสกร่างคนไปใส่เมื่อกี้ ตอนมันจะขึ้นรูนะผมน่าจะเสกร่างคนไปใส่มันจะได้เสียเวลา แล้วเราจะได้เป็นการช่วยเพื่อนแบบทางอ้อมซะด้วย โดยที่เขาไม่คิดว่าเราจะทำได้ ชิชิมามา สโตนสี่ยังไงให้เสียเปล่า นี่นะครับดูได้ที่นี่นะครับ ว้ายตีว่าวครั้งเดียวมาตีว่าวครั้งเดียวเกมพลิกกลับมาเกมพลิกได้ นี่นะครับทุกคนอย่าไปห้าวนะครับ เล่นเทสเดสกี้มาสโตนสี่คุณอย่าคิดว่าคุณเก่งนะถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ดูคลิปนี้คุณอย่าคิดว่าคุณเก่ง ไม่งั้นชะตากรรมจะเหมือนพ่อหนุ่มคนนี้ มันจะไม่แปลกใจเท่าไหร่ว่าทำไมเขาจะตีไม่โดนก็คือถ้าเจสันเป็น แนวผู้เล่นใหม่มันจะเดินมันจะเดินมั่วเว้ยมันจะเดินแบบเออติ้วติ้วติ้วอะไรไม่รู้นี่แหละ แล้วมันก็จะดูยากเว้ยว่ามันจะตีหรือเปล่ามันจะทำอะไรมันแบบมันเดินมันเดินโง่ เอาง่ายมันเดินโง่อะ เอ้ย ฮะทำไมครั้งนี้อีหลอดเลือน ฮะ ฮะ อะไรลิ้นของผมเนี่ยลิ้นอะไรของผมเนี่ยฮะทำไมอีหลอดล้วน มันมันไม่ได้ล้วนหรอกแต่ว่าคือมันเยอะ ทุกคนผมลืมบอกปก Milestone สี่มันหลอกลวงเราอะ คือปก Milestone สี่หน้ามันไม่ได้ตึงเครียดขนาดนี้นะสิ และอีกอย่างหนึ่งนะ เราไม่มีเขาด้วยปก Milestone สี่ผมโดนหลอกลวง อ่า โดนหลอกลวงนะครับ ถ้าเล่นจริงๆมันจะมีเขา เราโดนหลอกลวงแล้วทุกคน อย่าไปเชื่อปกเกมนี้นะครับ ขนาดปก วัน เอ็กซ์ Milestone กับ John Doe Milestone มันยังไม่มีปกให้เลย ไม่ต้องทำไม่ต้องทำให้เหมือนอย่างใครเขา จงทำเอาเท่าที่เราจะทำไหว อะไร เออไม่ใช่ไม่ใช่ อะไร อ่า ตามนั้นคือจบ